สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางฮานอย วันที่ 8 ธันวาคม 2567 ค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ FC ค่ะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้นี้นะคะ เป็นการจอเด่นวิ่งลูดค่ะพี่น้อง แยกแต่ละนอยแต่ละรอบนะคะ ส่วน FC ท่านไหน ถ้าไม่ชอบเลยนะคะ ทุกคนก็ให้รอดูมัดรวมกับเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิป เดี๋ยวที่ท้ายคลิปใจจะบอกวิธีการสังเกตฮานอยนะคะ ทุกคน สำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่บอกว่าไม่เข้าใจเลยไม่รู้ดูยังไงนะคะ ใจขอร้อง ใจอยากให้ FC ที่เข้ามาใหม่ ดูให้จบคลิปหนึ่งก่อนค่อยรีนะคะ ตั้งใจฟัง เพราะว่าใจก็ว่าใจอธิบายดีอยู่นะคะ หรือว่ายังไงนะคะ ถ้าไม่ชอบกันก็แค่เลื่อนผ่านเนาะค่ะ มาดูนะคะ เด่นเฉพาะกิจนะคะ ใจให้1และ0วันนี้มาทั้ง1และ0เลยนะคะ มาคู่ตัวเจาะด้วยนะคะ ทุกคนมา0ประจำวันด้วยนะคะ ก็คือมา41107นะคะ ทุกคนค่ะมัดรวมก็มา1เนาะค่ะ มา11นะคะ ทุกคน07มา0770นะคะ กาชาติ3และ2มา40892คู่ด้านบนมา08แล้วก็มาคู่ตัวเจาะ9229นะคะ ทุกท่านมัดรวมมาไหมมัดรวมหลุดนะคะหน่วยนี้ หน่วยพิเศษจะให้8และ7หน่วยพิเศษหลุดค่ะทุกคนมา1 2 3 5 0มัดรวมมา5มา5005มาตกกลับเนาะค่ะ หน่วยปกติจะให้8และ7มา4 7 4 6 9นะคะ ทุกคนมัดรวมหลุดเลขเด่นประจำวันมาเลข7นะคะ ทุกคนค่ะวันนี้ถ้าใครตามมัดรวมก็น่าจะได้ใครตามเลขเด่นประจำวันก็น่าจะได้เนาะค่ะคู่ด้านบนมา9669นะคะบทสัมพันธ์กันพี่น้องน้อยนี้ หน่วย VIP นะคะใจให้6และ5นะคะ คู่ด้านบนวันนี้หลุดมา6 6 5 3 2มา6 5แบบตรงๆนะคะ ทุกคนสำหรับหน่วย VIP หน่วยสุดท้ายเนาะค่ะทุกคน FC ก็สังเกตนะคะ ถ้าเริ่มไหลหน่วยแรกหน่วย2หน่วย3มานะคะ ทุกคนหน่วยปกติกับหน่วย VIP ก็ไหลตาม แต่ว่าถ้า3หน่วยนี้หลุดนะคะ ทุกคนก็เข้ายากเหมือนกันเนาะค่ะ มีเข้ามีหลุดพี่น้องเอามาลุ้นต่อวันที่8ค่ะพี่น้องคะวันที่8จะเอาผลการออกรางวัลวันที่7 4ตัวบนมาหน่วยปกติ4474หน่วยพิเศษ0123หน่วย VIP 2665นะคะ4บวก4บวก7บวก4บวก1บวก2บวก3บวก2บวก6บวก6บวก5ได้44 44ลบ1เหลือ43บวก1ได้45นะคะ คู่43คือคู่ผลลบ1คู่45คือคู่ผลบวก1นะคะ ใจจะเอา3คู่นี้ค่ะทุกคนมาหาความน่าจะเป็น2ตัวบนล่างให้ท่านได้รับชมนะคะ วันนี้นะคะใครอยากได้3ตัวเนาะพี่น้องก็คือ431ถึง439 411ถึง4 441ถึง449 451ถึง459นะคะ FC ค่ะเมื่อวานนี้3ตัวหลุดนะคะทุกคน มาต่อนะคะ ใจจะเอา3คู่นี้ค่ะทุกคนมาจับ2ตัวบนล่างก็คือตัวท้าย3 4 5นะคะ คู่ด้านบนใจขออนุญาตเน้นย้ำทุกวันว่า FC ห้ามเอาทุกคู่1เด่นจะมีทั้งหมด6คู่ นะคะหรือไม่ชอบเลยก็สังเกตดูว่า มัดรวม5หน่วยจะมีทั้งหมด6คู่ต่อวันนะคะทุกคน ถ้าเริ่มไหลตั้งแต่นอยแรกนอย2ก็สามารถตามได้เดี๋ยวค่อยมาดูนะคะทุกคน31ถึง39ค่ะ31 32 33 34 35 36 37 38 39 41ถึง49 41 42 43 44 45 46 47 48 49 51ถึง59 51 52 53 54 55 56 57 58 59นะคะทุกท่านค่ะ31ถึง39เจมัก32เนาะค่ะ36 39 37 41ถึง49 41 42 48 49นะคะ51ถึง59 51 53 56 57 59นะคะทุกท่านประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ มาดูตัวเด่นนะคะ FC ค่ะเด่นเฉพาะกิจวันนี้อยู่ที่5และ4กาชาติ1และ0พิเศษ5และ4ปกติ4และ3 VIP 6และ5มาตัวเดียวกันกับเมื่อวานนี้นะคะทุกคน วันนี้มา6หาเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็คำนวณออกมาก็ได้ตัวเดียวกัน6 5เนาะค่ะ มาดูนะคะทุกคนนอยเฉพาะกิจกับนอยพิเศษมีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลแต่ว่าเมื่อวานนี้ก็ความเป็นไปได้ก็ไม่เข้านะคะทุกคนค่ะ เบิ้ลก็จะมีเบิ้ลในตัวเช่น5544หรือคู่เบิ้ลด้านบนหรือรอดูเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกคน มื้อนี้วันศุกร์วันอาทิตย์มีเลขเบิ้ลประจำวันอยู่พี่น้อง5กับ4นะคะมาดูตัวเจาะ นอยพิเศษกับนอยเฉพาะกิจจะเหมือนกันจะพูดครั้งเดียวนะคะก็คือ3 4 4 4 5 4 3 5 4 5 5 5นะคะนอยกระชาติ1และ0วันนี้0ไม่มีคู่ด้านบนนะคะมี3 1 4 1 5 1พี่น้องส่วนเลข0นะคะเลข0ประจำวันเจจะบอก2รอบนะคะ FC สามารถใช้ทั้งวันเลยก็คือ0110 0660 0440อีกครั้งค่ะ 0110 0660 0440 เลข0นี้ ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันถ้าท่านชอบเนาะค่ะ นอยปกติ 4 และ 3 ตัวเจาะ 33 43 53 34 44 54 นะคะนอย VIP 6 และ 5 35 45 55 36 46 56 นะคะทุกคน ก็ประมาณนี้พี่น้อง มื้อนี้วนเวียนอยู่กับ 4 กับ 5 กับ 6 พี่น้องค่ะสิมาบ่น้อมื้อนี้พี่น้อง มัดรวมนะคะทุกคนมัดรวมทุกรอบทุกหน่อยอยู่ที่2กับ1นะคะทุกคนมาดูคู่มัดรวมนะคะ คู่มัดรวมวันนี้ก็สัมพันธ์กันหน่อยเดียวเนาะพี่น้องก็มี 3 1 4 1 5 1 3 2 4 2 5 2 นี่ก็คือ คู่มัดรวมทั้งวันเลยนะคะทุกท่านก็แล้วแต่ความมักความชอบพี่น้องทีนี้นะคะถ้า FC ไม่ชอบคู่ด้านบนให้ทำยังไงให้ FC จับเด่นแยกใส่มัดรวมตัวอย่างเช่นนะคะ54 45 52 25 51 15 45 54 42 24 41 14นะคะ FC ขา ทำแบบนี้ไปทุกหน่อยนะคะใจทำให้ดูหน่อยเดียวเนาะค่ะหน่อยต่อไป FC ก็ทำเองนะคะทุกคนก็ แล้วแต่ความมักความชอบพี่น้องพิจารณาดูได้นะคะทุกคน สำหรับเลขเด่นประจำวันอาทิตย์อยู่ที่1กับ6เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล11นะคะ1กับ6นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายลูดค่ะ ทีนี้เรามาสังเกตฮานอยไปด้วยกันนะคะ FC ขา สังเกตตั้งแต่นอยแรกเลยก็คือนอยเฉพาะกิจนอยกาชาดนอยพิเศษมานะคะทุกคนว่าเจาะเด่นวิ่งลูด3นอยนี้เข้าหรือไม่คู่ด้านบนเข้าหรือไม่นะคะ ถ้าท่านดูแล้วนะคะทุกคนถ้าใครไม่ตามเนาะพี่น้อง3นอยแรกนะคะ ก็สังเกตดูว่าเข้าถ้าเข้าก็สามารถตามนอยปกติกับนอย VIP ต่อได้นะคะทุกคนแต่ถ้าไม่เข้าให้ FC สังเกตดูว่า เลขเด่นประจำวันไหลหรือเปล่ามัดรวมไหลหรือเปล่าเลขเด่นประจำวันไหลตามมัดรวมเลข มัดรวมไหลตาม มัดรวมเนาะค่ะทุกคนตัวใดไหลตามตัวนั้นพี่น้องขอโทษขออภัยถ้าพูดผิดนะคะทุกคนตัวไหนไหลตามตัวนั้นนะคะทุกคนค่ะแต่ว่าถ้า3นอยนี้ไม่เข้าเลยทั้งมัดรวมทั้งเลขเด่นประจำวัน ใจอยากให้ FC หยุดนอยปกติและนอย VIP นะคะถามว่าทำไมนะคะ สิทธิ์เข้าไม่มีเหรอนะคะบางคนก็จะสงสัยนะคะสิทธิ์เข้ามีนะคะทุกท่าน แต่ว่าสิทธิ์หลุดนั้นจะมากกว่าถ้า3นอยนี้ไม่เข้าเลยไม่ไหลเลยทั้งวันทั้งวันเนาะค่ะ ก็ด้วยความปรารถนาดีจากแอดมินนะคะปัจจัยเป็นของ FC เองดูดีๆสังเกตดีๆใครที่เข้ามาแล้วใจขอรบกวนดูให้จบคลิปสักหนึ่งคลิป นะคะใจว่าใจอธิบายได้ดีอยู่นะคะทุกคน หรือใครไม่เข้าใจตรงไหนก็ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะถ้ามันเยอะก็แค่เลื่อนผ่านนะคะเพราะว่า1เด่นจะมีทั้งหมด6คู่ต่อวันใจจะจับให้คู่2คู่มันก็จับไม่ได้เนาะค่ะทุกคน ค่ะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่ 8 ธันวาคม 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ค่ะ FC ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคๆมันๆกันสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ